ประกันสุขภาพวงเงินเหมาจ่าย 5 ล้านต่อครั้งต่อปีค่ะ ตัวนี้จะมีค่าห้อง ค่าอาหาร ค่าบริการโรงพยาบาลรวมแล้ว 3,000 บาท ถ้านอน ICU ก็จ่ายให้ตามจริง แต่ไม่เกิน 365 วันนะคะ ส่วนค่าบริการทางการแพทย์ ค่าบริการทางการพยาบาลนะคะ เพื่อการรักษาพวกค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด ค่าผ่าตัด ต่างๆเนี่ยก็จะ จ่ายตามจริงนะคะ มีค่ายากลับบ้านให้อยู่ที่ 20,000 ค่า DF หมอที่มาดูอาการต่อวันให้ที่ 2,000 นะคะ พวกค่ายาดมยาสลบ หรือพวกผ่าตัดส่องกล้อง หรือพวกเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจพวกนี้ก็คือ จ่ายให้ตามจริงค่ะ สีชมพูคือส่วนของคนไข้ในกรณีนอนโรงพยาบาล แต่ถ้าเป็นพวก ส่องกล้องพวกนี้นะคะไม่ต้องนอนนะคะ ก็ถือว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่ค่ะในส่วนของสีเทาๆเนี่ยก็จะเป็นส่วนของคนไข้นอกก็จะมีค่าตรวจเลือดเอ็กซเรย์ก่อนและหลังนอนโรงพยาบาล 30 วันนะคะ ถ้าเป็นอุบัติเหตุ 24 ชั่วโมงแรกเช่นโดนแมวตบหน้าเหมือนข้าเจ้าที่ผ่านมานะคะ ก็สามารถไปใช้บริการได้นะคะ ไม่ต้องสำรองจ่ายค่ะ แล้วหลังจากออกโรงพยาบาลต้องมาฟื้นฟูกายภาพบำบัดดูอาการ ก็จะเบิกได้ 2 ครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์ค่ะ มีค่าล้างไตค่ารังสีรักษาค่าเคมีบำบัด ค่ารถพยาบาลฉุกเฉิน ค่าผ่าตัดเล็ก รวมถึงที่ผุก้อนริดสีดวง พวกนี้ก็จะจ่ายให้ตามจริงนะคะ กรณีที่เป็น 6 โรคร้ายแรงค่ะ ก็จะ จ่ายให้ 2 เท่าของวงเงิน 5 ล้าน ก็กลายเป็น 10 ล้านนะคะ มีโรคที่ 1 คือ acute heart attack คือกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือดนะคะ แล้วก็ โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน major stroke แล้วก็การผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ coronary artery bypass surgery โรคมะเร็งระยะลุกลาม invasive cancer การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายไขกระดูก major organs transplantation or bone marrow transplantation การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่ aorta นะคะ 6 โรคร้ายแรงนี้จะเพิ่มวงเงินให้นะคะ จาก 5 ล้านเป็น 10 ล้าน 4 ปีกรมธรรม์นะคะ มีเงินช่วยเหลือ ค่าดูแลตัวเองระยะสุดท้ายด้วยใส่ซองให้ 10,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ กรณี ไปให้เคโมไปฉายแสง หรือไปนอนโรงพยาบาลนะคะ ด้วยโรคมะเร็งตั้งแต่ระยะแรกเลยนะคะ ระยะ0จนถึงระยะลุกลาม หรือระยะไหนก็ได้จ่ายทุกระยะนะคะ ให้คืนละ 10,000 บาท นาน 500 คืนก็เป็นวงเงิน 5 ล้านนะคะ แล้วมีประกันชีวิต เนื่องจาก 6 โรคร้ายแรงเนี้ยให้อีก 1 ล้านบาท 6 โรคร้ายแรงเนี่ยก็จะมีมะเร็งตั้งแต่ระยะ0จนถึงระยะลุกลาม โรคโปลิโอ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ชนิดถุงลมโป่งพอง โรคกล้ามเนื้อเสื่อม โรคระบบประสาทมัลติเพิลสเคลอโรซิส แล้วก็โรคตับแข็งเหมือนที่คุณชูวิทย์เป็นนะคะ ก็ระหว่างนอนให้คืนละ 10,000 บาท แล้วก็ถ้าเสียชีวิตจากโรคตับแข็งนะคะ ก็ให้เงินสดอีก 1 ล้านบาท ถ้าหมอระบุว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ค่าชดเชยรายวันนะคะ ชดเชยรายวันกรณีที่นอนหอผู้ป่วยทั่วไปก็ให้คืนละ1,000 ถ้านอน ICU ให้ 3,000 ต่อคืน รวมแล้วไม่เกิน 1,260 วันนอนไปเลยนะคะ กี่ปี 3 4 5 ปีเลยนะคะ กรณี มีการผ่าตัด มีการวางยาสลบ อย่างเช่นล่าสุดลูกค้าเนี่ยค่ะไปผ่าตัดมะเร็ง ปากมดลูกนะคะ ก็ให้เงินอีก 5,000 บาท เพราะมีการดมยาสลบนะคะ แล้วก็ถ้าเข้ารักษาตัวด้วย 13 โรคร้ายแรงเฉียบพลัน ก็ตัวอย่างเช่น โรคหัวใจ ขาดเลือดเฉียบพลันนะคะ ก็ให้เงินสดอีก 25,000 ค่ะ กรณีมียากลับบ้านด้วยก็ให้อีก 1,000 บาทนะคะ ถ้ามียากลับบ้านก็นอนคืนแรกให้ 2,000 คืนต่อไปให้ 1,000 ถ้ามีการ ดมยาสลบแล้วก็เข้าด้วย 13 โรคร้ายแรงเนี่ยนอนคืนเดียวก็จะได้อยู่ประมาณ 32,000 นะคะ มีค่าใส่ซองให้กรณีมีเหตุไม่คาดฝันจากไปไม่กลับมาอีก 10,000 บาทใส่ซองให้นะคะ แล้วก็ อย่างคุณชูวิทย์อะค่ะเขาก็ไปรักษาที่ประเทศอังกฤษใช่ไหมคะ ตรงนี้อะค่ะก็ให้เงินสดไปรักษา 1 ล้านบาทจะรักษาหรือจะไปท่องโลกเที่ยวโลกก็แล้วแต่เรา 1 ล้านบาทเนี่ยมันอาจจะไม่พอนะคะ แต่เพื่อนๆสามารถเพิ่มได้ค่ะ วงเงิน 1 ล้านบาทเนี่ยเบี้ยประกันต่อปีแค่ 4,040 บาท ก็คือจ่ายให้ 400,000 บาทถ้าเป็นระยะเริ่มต้นนะคะ ถ้าเป็นระยะลุกลามเนี่ยให้ 1 ล้าน เป็นซ้ำ ก็จ่ายให้อีกนะคะเป็นเช่นเป็นมะเร็งซ้ำหลังจากที่เป็นครั้งแรก 2 ปีก็ให้อีก 1 ล้าน ถ้าเป็น 40 โรคร้ายแรงระยะลุกลามค่ะ เบี้ยประกัน 4,440 ไม่ต้องจ่ายเลยนะคะ เนี่ยคุ้มครองเยอะแยะมากมายนี้นะคะ มีวงเงินค่ารักษาที่ 5 ล้านนะคะ มี ชดเชยเงินรายวันวันละ10,000นาน500คืนสูงสุด5ล้านบาทนะคะประกันชีวิตให้อีก1ล้านกรณี เป็นมะเร็งตั้งแต่ระยะลุก เริ่มต้นนะคะแล้วก็เป็นพวกโปลิโอโรค ปอดอุดกั้นเรื้อรังชนิดถุงลมโป่งพองโรคกล้ามเนื้อเสื่อมโรคระบบประสาท multiple sclerosis และตับแข็งพวกนี้นะคะคืนละ 10,000 บาทนาน500คืนก็5ล้านนะคะแล้วก็ชดเชยรายวันอีก 1,000 บาทนะคะให้ เงินก้อนไปรักษาอย่างช่วงที่ผ่านมาลูกค้าเป็นมะเร็งปากมดลูกนะคะ ซื้อไว้ 300,000 บริษัทก็ให้เงินสด 300,000 บาทเลยนะคะดูจากผลชิ้นเนื้อค่ะที่โรงพยาบาลให้มานะคะเนี่ยเบี้ยรวมแล้วตกแค่เดือนละ 2,000 ต้นๆนะคะก็ปีหนึ่งก็ 26,400 26,647 เท่านั้นเองถูกมากๆเลยนะคะสำหรับเบี้ยประกันในประเทศไทยนะคะ ตัวนี้ค่ารักษาพยาบาลมีระยะเวลารอคอย30วันนะคะ ส่วนทุนประกันชีวิต 100,000 บาทเนี่ย ก็ ไม่มีระยะเวลารอคอยนะคะถ้าอนุมัติแล้วคุ้มครองทันทีเพื่อนๆสามารถเพิ่มวงเงินได้เนาะเพราะว่าคนหนึ่งคนไปเนี่ยไปพร้อมความสามารถไปพร้อมรายได้นะคะอย่างน้อยก็มีค่าน้ำนมเอาไว้ให้กับพ่อแม่นะล้านหนึ่งเนี่ยแค่ 16,930 เท่านั้นเองถ้าเอาทุนชีวิตที่1ล้านนะคะก็ตกแค่ 41,000 นะคะแล้วก็ไอตัวทุนชีวิต 16,930 เนี่ยค่ะจ่ายไปทั้งหมดแค่ 300,000 กว่านะคะ 338,060 ถ้าสมมติว่ายกเลิกนะคะ 336,080 ก็จะคุ้มทุนนะคะคุ้มทุนอยู่ที่ประมาณ อายุ 53 นะคะก็เหมือนได้ ประกันชีวิตฟรีๆเลยนะคะไอ้ส่วนเงินตรงนี้ค่ะมูลค่าเวนคืนตรงนี้ค่ะสามารถถอนออกมาใช้ล่วงหน้าได้แต่จะมีค่าธรรมเนียมการถอนนะคะอย่างเช่นนี่มี 100,000 จะถอน 50,000 หรือถอน 100,000 ออกไปก่อนก็ได้นะคะเนี่ยยิ่งอายุมากขึ้นนะคะก็จะยิ่งขึ้นเพราะว่า สมัยปัจจุบันเนี่ยค่ะจนถึงอนาคตเนี่ยคนจะอายุยืนมากขึ้นเพราะว่าตรวจเจอ โรคต่างๆตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนะคะตรงนี้ถ้าอายุยืนถึง 99 ปีก็คืนให้ 1 ล้านบาทนะคะแต่ว่า เพื่อนๆจ่ายเบี้ยไปแค่นี้เอง 300,000 กว่าเองนะคะ ถ้า ไม่สนใจทุนนะคะก็เริ่มต้นที่ 100,000 บาทก็เบี้ยเท่านี้เองนะคะ